เขาเก้าอัน
อืม
ตามซ้ำเหือ
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศคอยค่ำยามแลงทุกคน อยู่มองเก่ามองเดิม อยู่ที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลืองมองเดิมนี่แหละทุกคน สนุกจะให้ทุกคนได้เบิ่งภาพบรรยากาศยามแลงเนาะ สาลีก็นอนอยู่ ไข้ก็เริ่มลดลงแล้วทุกคน เบิ่งเบานุ่น นึ่งเขา ลุงจัน <laughs> เบานุ่นนึ่งเขาอยู่เนาะ มื้อนี้ก็ น้องสาวแล้วก็แม่มาหาทุกคน น้องสาวกับแม่มายามเนาะ บ่าวนูนทำอะไร นึ่งเขาหนึ่งนุ่นเนี่ยได้มาบ่ มาแล้ว เบิ่ง มาดนละดนแล้วเนาะอืมนี่นี่เออเปื่อยละคุยละบ่าวนูนนึ่งเขาทุกคนเขาวันนึงบ่าวนูนบ่ทันได้นึ่งนะเออเออแม่ เจ้าไปเฮือนเขาละอันที่เขานั่นเฮือนน่ะ <laughs> จ้าแม่แหละทุกคนฮะแม่ สิเขาฮะโอ้โหแม่เพิ่นไปลิ้นนำแม่ทัพแพทย์ไปลบแม่ทัพแพทย์ มันนำหยังว่าออกส่ำนั้นนึงเออนูนบ่เปิดแฮงเปิดแฮงๆโอ้เบิ่งน้ำน้ำไหลแล้วบ่
นี่นำ
เอาใส่อีกได้ว่าจักหน่อยอันไฟก็ไม่เหมาะเอ้ย
เนาะ
เอาใส่อีกตึมหน่อยนึงไว้เฮือเฮือไว้มันน้อยอยู่มันน้อยหดเปิดแห้งๆโอ้เออเออได้แล้วบัดเนี่ย
โอ้ย
<laughs> เสือเขาใส่อืมล้างหวดก่อนโอ้ไก่ <laughs> บินขึ้นกกไม้เลยพุ่นน่ะปาดผู้สาวขึ้นกกไม้บินออกมาเบิดเนาะ
อืม
ยามมันแมลงมันก็บินเข้าคือเก่ามันแบบว่าอันหัวหันต่ำน่ะเนาะปิดดีๆโอ้น้ำน่ะเออจักหน่อยฝนตกมื้ออื่นบ่มีน้ำใช้เด้
เขาเก้าอัน
อืม
นางซ้ำเหือ
อันเวลาเฮามานะเฮาอันเอาน้ำใส่เฮาก็ซาวซาวซาวแล้วก็งิ้นน้ำออกงิ้นน้ำขุ่นงิ้นน้ำนั่นมันออกเอ้ยนกก็เฮ็ดบัดนี้เฮ็ดให้มันฮึกฝนติเขาน่ะเอาปะไว้อันนั้นให้กันเบิ่งดีๆบ่ให้มันฮึกฝนคันฮึกฝนแล้วมันเฮากินบ่แซ่บเขาน่ะ
โอเชีย
เออมันจะเป็นสาบเป็นอันเฮาเก็บไว้ดีๆมันก็หอมอีกตึมมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้นั่นละเด้มื้ออื่นเขาก็มา
อื่น
ซุ่มมานั่นละเด้ซุ่มเลือกเบิ่งบ่อนปลูกเรือนนั่นน่ะจักหน่อยเขาปลูกเรือนแล้วแล้วก็ไปชวนเอาพ่อบุญไทยมาเบิ่งเลือกเอาเนาะเรือนน่ะเนาะพ่อบุญไทยถ้าเรือนเขาปลูกเรือนแล้วก่อนแล้วจั่งสิออกมาอยู่ติบอกบอกให้บ่าวนูนออกมาเบิ่งอันเขาปลูกเรือนก่อน อ่า หาเบ้านุ่นมาเบิ่งแล้วคันหาว่าเขาปลูกแล้วแล้วเบ้านุ่นไปบอกแล้วก็อีหากันออกมาเบิ่งเฮือนว่าติ
นะ
อ่า ปลูกเฮือนแล้วแล้วก็พากันไปชวนเอากันมาเบิ่งเนาะ มาเลือกเอาเลยผู้ใดมักหลังใดหลังใด อืม หมอคือเงี่ยงเห็นนั่น <laughs> นี่เอาอัน นี้ปกเด้เขาเอิ้นเมี่ยงเกาะ <laughs> เออเอาข้าวเย็นซะก่อนเออไป ขออภัยนำผู้ที่กินข้าวกินน้ำอยู่เนาะทุกคนเนาะ
นี่ก็เป็นมีมด
เบิ่ง อ่าหยิบออก อ่า เป็นมดหาหยิบเอ่อตัวมดหันออกหยิบตัวมดหันออกแล้วก็ควัดซะ ไก่กุ๊ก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  อ๋อบ่ได้เอาอัน ข้าวโพดไปเกลือไก่นะทุกคนเดี๋ยว เบิ่งข้าวโพดหว่านนะไก่จักหน่อยก่อนเนาะ อืมไก่ขึ้นกินอยู่นี่เนาะ สนุกจะพาทุกคนขึ้นไปเกลือไก่จักหน่อยเนาะ อืม ไข่ยากแท้ อืมไก่น้อยมาเห็นแล้วกุ๊ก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 นี่ลืมแล้วเด้ นี่ทุกคน กุ๊ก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  เอามากินอยู่ไหนฮิ เคี่ยอันนี้ปีนเบิดเนาะ กุ๊ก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 นี่ทุกคน อืม อืมกุ๊ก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 ตะกี้มันบ่ลืงเด้เริ่มลืงละว่านให้เสนกาเป็นหักเนี่ยคันฮะซอยก็จะสนุกก็จะซาวคนใส่อ่าใส่หัวอาหารนะทุกคนซาวใส่หัวอาหารเราจะเอามาใส่พกใส่อันห่างตัวนั้นเนาะอ่าเป็นไม้ไม้สร้างเอาไม้สร้างเฮ็ดอืมอืมเดี๋ยวสนุกจะไปเอาอันข้าวโพดเอาสาลีมาว่านให้อีกก่อนเมื่อกี้นี้เอามาน้อยเดียวเนาะนี่น้ำลังมาแล้วโอ้ฟ้ามาเฮ้เด้อฟ้ามาเฮ้ฟ้าออกมาเฮ้ไปเอาข้าวโพดมาฮะนี่นะน้ำลังมาซาวซาว <laughs> บ่มาบ่มาตัวน้อยๆเนี่ยแม่ของสาวนกอุ้มลูกบุญมีเนาะเกลือไก่บุญนึงก่อนเด้อเกลือไก่แป๊บนึงแต่ข้าวโพดชิวชิวชิวไปไปกินอยู่หุ่นไปตัวน้อยๆสองตัวเนี่ยติ๊ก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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเกลืออยู่ในนี่ฮะลึงทุกคนอ้าวกินอ้าวบ่ห่วงกันเด้อนี่ นี่ไก่ตัวนี้เราซอกซับเนาะ กินนำกันโอ เห็นแต่ตัวเองย่างกูมู่เนาะ เบิ่งเดือมันบักยาวๆ เอ๊ะไก่ตัวนี้เราเป็นซอกซับกันเนาะ โซโซโซ ตัวเองย่างกูมู่เราซอกซับเด็กน้อย <coughs> แน่เขาโหดอยู่ที่ไล่บ่ไล่บ่กิน อืม เริ่มอิ่มไหลเติบเนาะ นี่แม่นบ่อนนอนเฮิ่นอันนี้นะ เป็นบ่อนนอน บ่อนนอนไก่ อันนี้ก็บ่อนเคลียร์ลิ้นมือสวยทุกคน <laughs> สวยก็กันเข้าใน โกนอันนี้แหละ เขาน่ะโกนไม้เคลียร์ลิ้นมันเย็นดีเด้เนาะ เย็นสบายเย็นสบาย อ้าวกิน กินอิ่มแล้วเข้านอนเข้าลกเข้าเล้าเนี่ย เดี๋ยวสาวนกก็จะได้ลงไปเอาลูกก่อนทุกคนเพราะว่ามัน ค่ำมันแรงอะไรแล้วเนาะแต่ แม่อยากกลับบ้านเพราะว่า ออกนี้ไปหา บ้านหางานของเมสานกอ๋อไกลแต่น้อยนึง น้องก็ขับรถบ่ชำนาญแด่เนาะ เดี๋ยว คลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยบ่าวนุ่นก็ นึ่งเขาแล้วแล้วเนาะ ขางฮอดเขาแล้วแล้ว เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะ เฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี